สวัสดีค่ะ ชื่อสมนึกโตมะสูงเนิน นักโภชนาการชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานโภชนศาสตร์โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ การที่คนเราจะมีสุขภาพที่ดีได้นะคะ นั้นขึ้นอยู่กับการกินอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ นั่นก็คือการกินอาหารให้หลากหลายนะคะ กินให้สมดุล กินให้พอดีนะคะกินอย่างไรให้พอดี ความพอดีของแต่ละคนขึ้นอยู่กับอายุ เพศ และกิจกรรมประจำวัน ถ้ากิจกรรมน้อยแต่กินมากก็จะทำให้อ้วนขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีโรคเรื้อรังต่างๆตามมาได้นะคะ โดยปกติค่าปกติ บี เอ็ม ไอ จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า อันนี้จะเป็นเกณฑ์ของคนที่น้ำหนักตัวปกตินะคะ ดังนั้นเราควรชั่งน้ำหนักตัวเป็นประจำเพื่อดูแลตนเองในการกินอาหารให้พอดี ถ้าน้ำหนักเกินมาตรฐาน ก็ต้องลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อลง งดของกินจุบกินจิบระหว่างมื้อ แต่ถ้าน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ก็ต้องเพิ่มปริมาณอาหารแต่ละมื้อ แล้วก็เพิ่มอาหารว่างในแต่ละมื้อนะคะ เพื่อให้ได้ปริมาณสารอาหารเพียงพอ หลักในการกินอาหารให้มีสุขภาพดีควรปฏิบัติดังนี้นะคะ กินอาหารให้หลากหลายนะคะ แล้วก็ในสัดส่วนที่เหมาะสม และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวก็ให้อยู่ค่า บี เอ็ม ไอ ให้อยู่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า กินข้าวเป็นอาหารหลัก เน้นข้าวกล้อง ข้าวขัดสี ให้ได้วันละ แปดถึงสิบสอง ทัพพีต่อวันนะคะ กินพืชผักและผลไม้ตามฤดูกาลให้มากนะคะ แล้วก็เป็นประจำ กินปลาไข่เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ถั่วและผลิตภัณฑ์เป็นประจำ ดื่มนมเป็นประจำ อย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง กล่อง โดยเฉพาะนมจืดนมขาดมันเนย นมพร่องไขมันนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องโรคอ้วน โรคไขมันในเลือดสูงนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง หวานจัด เค็มจัด ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ อย่างน้อยๆให้ได้วันละ แปด แก้ว งดและลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ถ้ารับประทานเป็นประจำ ก็อาจจะทำให้ขาดวิตามินและแร่ธาตุบางชนิดได้นะคะถ้าสามารถปฏิบัติได้โดยทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย ก็จะสามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีได้